ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับโยมที่เป็นเจ้าภาพ จอเพื่อถวายเป็นบริวารกฐิน การเรียนการสอนก็ยังปกติอยู่นะ เรียนพระอภิธรรมชั้นจุลโทจุลตรีที่กำลัง การเรียนกันอยู่เนี่ยนะ ก็จะยุ่งๆหน่อยเดือนนี้นะช่วงเทศกาลกฐิน โยมก็คงจะให้หายไปมั่งนะที่มาเรียนเนี่ยนะ ไปทอดกฐินวัดโน้นวัดนี้นะ มีโอกาสทำก็ทำไปอย่างนั้นนะ ทำด้วยใจที่ เป็นกุศลจริงๆนะ อย่าทำเพราะขาดปฏิเสธไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะสำคัญก็คือ ทุกครั้งที่จะทำบุญอะไรก็ตามนะขอให้มีปัญญาประกอบร่วมด้วย ตอนนี้ออกจะเป็นแนว นะถูกชักชวนให้ทำก็ตามเถอะแต่ขอให้ทำอย่าง มีปัญญาทำด้วยความเข้าใจ นะไม่ใช่สักแต่ว่าทำให้พ้นไปนะ เพราะการที่มีปัญญาร่วมด้วยเนี่ยมันจะช่วยให้ นะ ดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุมีผลมากขึ้นไปเรื่อยๆนะจะทำบุญให้ทานอะไรก็ทำอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ทำด้วยความงมงาย เห็นประโยชน์จากการกระทำนั้นไหม จะส่งผลให้ไม่ว่าจะเกิดภพชาติไหนก็เป็นติเหตุกะบุคคลนะ บุคคลที่มีทั้งอโลภะอโทสะอโมหะเหตุนะ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ย เกิดร่วมด้วยทุกครั้งนะ แม้ทั้งจะมาปฏิบัตินี่ก็ให้มีปัญญาประกอบร่วมด้วยนะ ไม่ใช่พระดังก็เลยแห่กันไปอะไรเงี้ยนะ อย่างนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ ไปปฏิบัติทำไมนะรู้เหตุรู้ผล นะก็พาไปกับไปนั่งพานั่งหลับตากูก็หลับตาไม่รู้หลับไปเพื่ออะไรนะ ปล่อยจิตคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยอันนี้ก็มีประโยชน์อะไร ในการที่เรา ที่พระเจ้าสอนนะนั่ง นะไปสู่ป่าก็ดีไปสู่ โคนไม้ก็ดีไปสู่เรือน ว่างก็ดีนะ เรือนว่างหรือเรือนร้างเนี่ยนะ พูดง่ายๆคือให้ไปอยู่คนเดียว นะหาเวลาที่อยู่คนเดียวมั่งนะอย่าไป หมกมุ่นกับการงานวุ่นวายผู้คนอะไรจนเกินเหตุนะ พอฝึกบ่อยๆเข้าก็จะเริ่มคุ้นชินกับความวิเวก มีสมาธิเกิดจากวิเวกอยู่นะแปลว่าอะไรแปลว่า มันชอบอยู่คนเดียว นะปลดปล่อยภาระ รอบตัวออกไปบ้างนะ ทีนี้ถ้าจะไปอยู่คนเดียวอย่างนั้นไม่ได้ก็หาเวลาอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะ มีเวลากับตัวเองอ่ะวันหนึ่งอย่างน้อยก็ ตอนเช้าได้นั่งสมาธิตอนเย็นได้นั่งสมาธิสักหน่อย จะวุ่นวายกับลูกกับหลานจนเกินเหตุอย่างนี้นะ ทีนี้พอฝึกบ่อยๆเข้ามันก็จะชอบความสงบวิเวกนั่นเอง นะอันนี้ท่านถือว่าเป็นอุตริมนุสธรรมอย่างหนึ่งนะช่วงนี้ท่องคำสวดของพระอุปัชฌาย์เนี่ย ถ้าจะใช้ศัพท์หนึ่งก็คือ นะไม่ให้พระเนี่ยอวดอุตริมนุสธรรมทำมัน ยิ่งทำที่มันเหนือมนุษย์ทั่วไปเขามีกัน นะแม้ในที่สุด คือการอวดอ้างว่า นะสุญญาคาเรอภิรมามีติ ความยินดีในเรือนว่าง ยินดีในเรือนว่างคืออะไร นะถ้าเราไปคุยอวดชาวบ้านเขา นะว่าโอ้อานานี่ชอบอยู่คนเดียวไม่ใช่จะชอบยุ่งกับใครแต่ที่จริงไม่เป็นอย่างนั้นพออยู่คนเดียวคว้าโทรศัพท์มานั่งเล่นอย่างเงี้ยนะ อันนี้ แปลว่าอวดอุตริมนุสธรรมนะพระเจ้าปรับอาบัติหนักไว้ อาบัติปาราชิกใช่ไหมไม่ใช่ธรรมดานะขาดจากความเป็นพระ มันแปลว่า อะไรว่าคุยว่า ข้าพเจ้านี่ มีสมาธินะ นะชานังวา วิโมกขังวา ว่ากันนะแปลว่าเรากำลังอวดว่าฉันได้ฌานแล้วนะได้วิโมกข์แล้ว ได้สมาธิแล้ว ได้สมาบัติแล้วได้มรรคได้ผลแล้วอะไรเงี้ย นะซึ่งเป็นอุตริมนุสธรรม นะแต่นี้ถ้าเกิดว่าเรา ชอบความสงบวิเวกงั้นจริงๆนะอยู่คนเดียวก็ไม่ฟุ้งซ่านคิดถึงคนโน้นคิดถึงคนนี้นะ ไม่ทุรนทุรายวุ่นวายอะไรไปกับเรื่องราวต่างๆที่มันปรุงแต่งอยู่ในหัวของเราได้นะ นั่นแปลว่าจิตมันเป็นสมาธิอยู่ จิตมันทรงสมาธิอยู่ไม่ใช่แค่เป็นสมาธินะ มันทรงสมาธิอยู่ทั้งวันทั้งคืนบางทีเป็นอย่างนั้นเวลาเราฝึกไป นะมันมีสติรู้ตัวเนืองๆอยู่ตลอดทั้งวันทีนี้ไม่อยากยุ่งกับใครละ ไม่อยากจะพูดคุยกับใครละนะ พอคุยแล้วจะรู้สึกว่ามันขาดสตินะพอขาดสติก็รู้สึก นะรักสมาธิที่มันกำลังเกิดขึ้นนั้น นะมากกว่ารักที่จะพูดคุยกับผู้คนทั้งหลายนะ แปลว่า นะสภาพจิตของเราเนี่ยมันใช้ได้ นะมี ที่พึ่งภายในอยู่ในขณะนี้ไม่ต้องไปพึ่งใครเขา นะ นี่ถ้าเราฝึกบ่อยๆก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่อยากจะยุ่งกับใคร พูดเท่าที่จำเป็น นะถ้า เห็นหน้ากันปุ๊บอ้าปากแล้วพูดเพ้อเจ้อเลยเปื่อยนี่พวกนี้ไม่มีสมาธิไม่มีสติอะไรซะเลยนะสังเกตดูตัวเองนะ ที่พูดนี่ไม่ได้ด่าใคร นะ เดี๋ยวก็แซวกันคุยแต่เรื่องไม่เป็นสาระที่คุยอยู่นั้นนะ อย่างที่พระเจ้าสอนให้เรา คุยกันนะกุลบุตรผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือน ควรจะพูดคุยกันเรื่องอะไร พูดเรื่องศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะอะไรอย่างเงี้ยนะ พูดถึงเรื่องความมักน้อยสันโดษนะ ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ ถ้าใครมีสภาพอย่างนี้นะสภาพจิตแบบนี้นะมันมาจากจิตข้างในนะที่จะอ้าปากพูดออกมาเนี่ย นะถ้าเพ้อเจ้อก็แปลว่าโมหะครอบงำฟุ้งซ่านจัดอย่างนี้นะ พอจะอ้าปากพูดก็ขาดสติแล้วไปไหนก็ไม่รู้เพ้อเจ้อไปเรื่อย นะนั่นแปลว่าโมหะครอบงำรุนแรงแค่นั้นเอง นะพออ้าปากพูดกับ พูดถึงคนอื่นในแง่ที่ไม่ดีอยู่เรื่อยๆคนนั้นไม่เข้าท่าคนนี้ไม่ได้เรื่องแปลว่าโทสะครอบงำจิตอยู่ก็มีอยู่แค่นั้น นะไปดูสภาพจิตตัวเองนะถ้าเราสังเกตดูตัวเองบ่อยๆนะมันจะหุบปากได้เองโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นไม่พูด แค่นั้นเอง นะ เราจำเป็นก็พูดแต่เรื่องนี้เป็นสาระนะ ไม่เพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อย นะ ในสภาพจิตเนี่ยมันแสดงออกทางกายทางวาจาเนี่ยบางคนไม่พูดหรอกแต่หน้าตาปั้นปึง ก็ฟัดก็เฟียดงอนอะไรเงี้ย แสดงกริยาการก้าวร้าวออกมานะแปลว่าโทสะมันครอบงำอยู่อย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องอาปากพูดก็ได้นะ ข้างนอกก็แสดงให้เห็นแล้วทีนี้คนมีสติก็เป็นยังไง นะถ้าเร็วก็มั่นคงนะ ถ้าช้าก็มั่นคงนะสังเกตดูสิ เวลาจะเดิน จะคู่จะเหยียดจะก้มจะเงยอะไรดูมั่นคง นะอย่าเอาความช้ามาเป็นตัววัดนะบางคนมีนิสัยที่ชอบทำอะไรช้าๆนะก็ช้าอย่างมั่นคงบางคนเร็วนะ กินเร็วเดินเร็วพูดเร็วอะไรกันแล้วแต่ นะเร็วแต่มั่นคงแต่ไม่เพ้อเจ้อนะ ไม่วุ่นวาย ไม่กระสับกระส่ายอะไรเงี้ยนะมันมั่นคงอยู่ภายในนะ แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน นั่งดูคนเห็นแล้วคนนี้มีสติไม่มีสติเดินอยู่เนี่ย นะ มันเดินเซซ้ายเซขวาเปะปะได้หน้าลืมหลังนะมันขาดสติอย่างรุนแรงแค่นั้นเอง นะเพราะมันไปสังเกตดูตัวเองบ่อยๆมันจะเห็น สภาพจิตของตัวเองดูกายก็ย้อนกลับไปดูใจ นะทุกครั้งนะ ฝึกให้มันต่อเนื่องเนืองๆอยู่อย่างเงี้ย ในเพศฟุ้งซ่าน นะไม่มี Wi-Fi ก็วุ่นวายทุรนทุรายแสวงหาอยู่นะสังเกตดูเดี๋ยวนี้คนเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสังเกตดู เนืองๆก็จะทำให้ เราค่อยๆพบความสงบภายในขึ้นมานะตอนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะ เราก็มักจะเห็นคนพูดถึงเรื่องการฝึกสมาธิ จะนับถือพุทธศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาอะไรก็ช่างนะก็จะเห็นว่า ใครๆก็พูดเรื่องของการฝึกสมาธิทั้งนั้น นะคนก็ฝึกเพื่อให้ นะผ่อนคลายความเครียด นะฝึกเพื่อให้จิตใจมันตั้งมั่นเวลาจะตัดสินทำอะไร นะก็ตัดสินได้อย่างถูกต้องนะเวลาจะ มีปัญหาอะไรในครอบครัวก็สามารถที่จะ มีสติที่จะพูดคุยกันอย่างมีเหตุมีผล แก้ไขปัญหาต่างๆได้ง่ายอย่างเงี้ยต้นนะ ที่สำคัญคือมันลดความเครียดนะมันมาจากข้างในเนี่ยก่อน แต่ตัวเองเครียดนะ ตัวเองสับสนวุ่นวายเนี่ยเวลาตัดสินใจทำอะไรขึ้นมานะก็วุ่นวายไปหมดนะ ทำผิดทำถูกเรื่อยเปื่อย นะแต่ข้างในมันมั่นคงแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆพิจารณาหาเหตุหาผลเอง นะมันจะเห็นว่าไม่สำคัญนะ นี่เรามาบวชไปวันนั้นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็สึกแล้ว นะเดี๋ยวก็ไปแล้ว ยังมาฝึกอะไรกันนักหนานะ จริงๆไม่ใช่ฝึกเฉพาะตอนเป็นพระนะหรือตอนมาอยู่วัดอย่างนี้นะ มันต้องฝึกอยู่ตลอดเวลานะเพราะว่าชีวิตเรายังไงก็ต้องเจอทุกข์ อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้วนะมีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์โผล่มาอยู่เรื่อยๆนะ ถ้าเราเอา ข้อมูลที่เราเคยเจอความทุกข์มาเนี่ยนะ ถ้าเราฝึกรู้ฝึกสังเกตอยู่บ่อยๆมันจะเห็นเองนะ เมื่อก่อนนี้ทำไมจมอยู่กับความทุกข์ได้นานขนาดนั้น นะทำไมจิตมันทุกข์ได้ขนาดนั้นนะพิจารณาถึง ข้อมูลเก่าๆแล้วมาเทียบกับปัจจุบัน นะแล้วขณะนั้นเป็นเพราะอะไรเราถึงได้ทุกข์นานขนาดนั้นนะแล้วตอนนี้เราจะแก้ไขยังไงขณะที่กำลังเจอความทุกข์อยู่เนี่ยอย่างนี้ นะ จริงถ้าเราฝึกสังเกตอยู่บ่อยๆมันจะหาวิธีการแก้ไขได้ง่ายไม่ต้องอะไรมากแค่ตอนนี้นั่งสมาธิแล้วปวดขาเนี่ยนะถ้าเราไม่ขยับหรือตอนนี้เรารักษาใจยังไง มันถึงทนอยู่ได้ ต่อไปเวลาเจอความปวดอีกมันก็จะทนไหวขึ้นมาเนี่ยนะจิตใจเข้มแข็งขึ้นมารู้วิธีการ ที่จะวางใจกับความเจ็บปวดเหล่านั้นขึ้นมาได้ อันนี้เป็นปกติอยู่อย่างนี้เลย นะไปสังเกตดูนะ นั้นฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญรู้จักตัวเองชัดเจนขึ้นมาทีนี้ นะทุกข์นี่ทุกข์เพราะอะไร นะแล้วเราย้อนสาวไปหาเหตุก็จะทุกข์เพราะตัณหาทั้งนั้นแหละอยากได้แล้วมันไม่ได้มันก็ทุกข์อะไร นะไม่อยากเจอเดี๋ยวดันเจอมันก็ทุกข์อะไรเงี้ย นะไม่มีเรื่องอะไรมากกว่านี้หรอก นะชอบมั่งชังมั่งอยู่แค่นี้แหละนะชอบก็สุขชังก็ทุกข์อยู่แค่นี้แหละ ตลอดทั้งวันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราเข้าไปสังเกตเห็นได้ จะรู้ได้เลยว่าโอ้จิตเราเนี่ยมันแกว่งไปตามอารมณ์อยู่ตลอดเวลา นะปรุงแต่งสารพัดเรื่องของมัน พอรู้จักเข้าใจรู้เท่าทันมันขึ้นมาได้เมื่อไหร่ทีนี้มันจะค่อย นะ วางใจได้อย่างถูกต้อง นะต่อไปก็เลิกทุรนทุรายสับสนวุ่นวายไปกับมันแล้วทีนี้วางใจได้ง่าย นะไปสังเกตดู นะฝึกให้เป็นนิสัยเลยอย่างน้อยเรามีเวลาอย่างเช่นพระใหม่นี่มีเวลา1 เดือนหรือโยมมาอยู่วัดมีเวลาอาทิตย์นึงฝึกดูตัวเองอย่างเงี้ยกลับไปจะต้องไปทำมาหากินจะต้องไปดูแลครอบครัวอะไรมันก็จะทำให้ใจเราตั้งมั่นมากขึ้น นะโฟกัสได้ถูกจุดนะ แก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นชีวิตเบาสบายมากขึ้นนะก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องไปพูดถึงมรรคผลนิพพานอะไรก็ได้นะ มรรคผลมันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แหละ นะคือพอเป็นสติรู้ทันเดี๋ยวนี้มันก็วางทุกข์ลงไปเดี๋ยวนี้ ทันทีนะไม่ต้องไปรอจะต้องบรรลุอะไรขึ้นมาหรอก นะให้พอฝึกบ่อยๆวางได้บ่อยๆ มันก็กลายเป็นการขัดเกลาใจตัวเองนะมันกลายเป็นว่าเรากำลังอยู่ด้วยปัญญา จะเดินก็เดินด้วยปัญญาจะกินก็กินด้วยปัญญาจะทำบุญก็ทำบุญอย่างมีปัญญาอย่างเงี้ยนะ ทำอะไรก็มีปัญญาประกอบร่วมด้วยอยู่เสมออย่างเงี้ยนะชาตินี้ยังไม่จบชาติหน้ามันต่อยอดของมันเอง อย่าลืมว่าเราแต่ละคนนะไม่ใช่เกิดเพิ่งเกิดมา 40-50 ปีนะ ถ้านับอายุทางจิตวิญญาณแล้วเนี่ยน่าจะเป็นล้านล้านปีกันแล้วนะเกิดมากี่ร้อย กี่แสนกี่ล้านชาติแล้วก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะ ผ่านประสบการณ์อะไรมามากมาย นะเยอะแยะมากมายไปหมดเนี่ยนะ ถ้าชาตินี้เป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสฝึกแล้วยังไม่ฉลาดกว่าเดิมเนี่ยก็ จะบอกว่าไม่สมควรเกิดก็ไม่ได้มันก็จะพาเกิดอยู่นั่นแหละเกิดแบบโง่ๆอยู่อย่างนั้นแหละทุกข์อยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่เหมือนเดิมเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นสำรวจตรวจสอบตัวเอง นะสอนตัวเองให้ได้ มีใครเข้ามานั่งจำจี้จำไชกับเราอยู่ตลอดเวลาหรอก มีแต่เราเนี่ยแหละที่ต้องจำจี้จำไชตัวเอง นะตำหนิติติงตัวเองขัดเกลาตัวเองกล้าที่จะ ขัดใจตัวเองอะไรเงี้ยนะมีแต่ตัวเราทั้งนั้นแหละไม่มีใครมาช่วยได้นะ